สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พามาชมความคืบหน้าในการจัดเตรียมงาน พิธี ปิดทองรูปเหมือนของพระครูสมบูรณ์สาธุวัฒน์ที่วัดหรดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ ตรงนี้ก็คือมณฑปที่ประดิษฐานรูปของหลวง พ่อพระครูสมบูรณ์สาธุวัฒน์อยู่วัดหรดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะ บรรยากาศการจัดเตรียมงานค่ะ ภายใน บริเวณพื้นที่ของมณฑปนะคะ จัดเตรียมอย่างสวยงามค่ะ เพื่อต้อนรับ งานประจำปีค่ะ ที่จะเริ่มขึ้นวันที่ 29 30 31 ธันวาคม พศ 2567 ค่ะ แล้วงานก็เริ่มไปถึงวันที่ 1 มกราคม ปีพศ 2568 ค่ะ เป็นงานประจำปี ในงานมีมหรสพสมโภชตลอด ทุกวันเลยนะคะ ขอเชิญผู้คนมากราบไหว้ท่านพระครูสมบูรณ์สาธุวัฒน์ที่วัดหรดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ เอาบรรยากาศมาให้ชมนะคะ ท่านพระครูรูปเหมือนของท่านประดิษฐานอยู่ใน มณฑปแก้วข้างบนนั่นนะคะ วันนี้พาชมบริเวณค่ะ ความคืบหน้าของ การจัดเตรียมงานนะคะ ที่วัดหรดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ งานประดับประดาความ